แซ่บ พลาซ่า
เลยนี่พลิกไปพลิกมา
อ๋อใกล้แล้วอะ
ได้อยู่
ค่ะเดี๋ยวไหม
อุ๊ย
้
อุ๊ยสวัสดีคุณ
อุ๊ย
เฮ้ย
ผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีค่
เดี๋ยวนะวางตะเกียบก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่
ะ แซ่บ
แซ่บ
บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
พาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
มีมุกไหมวันนี้อ่ะเราฟัง
แคปชั่นครับ
อ่าแคปชั่น
ไม่ทราบว่าที่บ้านคุณใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรครับ
อ่า
อืม น่ารักน่าขยี้ซะเหลือเกินเอ้ยเอ้ย
อู้ อุ้ยถูกใจอ่ะมีคนถูกใจ
ไม่รู้เขาดีใจหรือเขาเกลียดหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ถูกใจ
อ๋อถูกใจ
ส่งเสียงแบบนี้คือถูกใจเนอะ
โอ้ปิดหม้อแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ปิดแล้วจ้าปิดไฟแล้ว
ปิดไฟแล้วนะโอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินกันต่อ
อ่าสำหรับวันนี้และทั้งอาทิตย์ต้องบอกเลยว่าเราแจกเหมือนเดิมเลยค่ะหม้อหุงข้าวแล้วก็เครื่องปั่นผลไม้นะคะบอกเลยว่าหม้อหุงข้าวเราไม่ธรรมดา
โอ้ อะ
ลดน้ำตาลได้ด้วยแล้วก็ Jarvis Open นี่ค่
อา
โอ้โห
ะต้องโชว์
ดูมาเวลเยอะไปหรือเปล่าครับเนี่ย นะฮะ
ต้องโชว์ความเป๊ะปังเออดูมาเวลด้วยนะคะนี่ความเป๊ะปังนะคะของหม้อหุงข้าว
อ๋อ
Smart Home
ค่
ครับ
ซึ่งเราจะแจกทุกวันเลยทั้งอาทิตย์นะคะช่องทางก็ง่ายๆเลยทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็ใน
ะ
Facebook แซ่บพาซ่าด้วยนะคะ
ใช่ในเฟซบุ๊กนะคะ เราก็แจกด้วยกันสิบ
อ่าเดี๋ยวกลับก่อน
ชิ้นด้วยกัน
<chuckles>
สิบ รางวัลเลยคุณผู้ชมเข้าไปดูกติกา
อืม
แล้วก็วิธีการที่จะทำให้ได้รางวัลเนี่ย ใน Facebook ของเราได้เลย แซ่บพลาซ่าค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ ก่อนจะไปถึงตอนแจกเนี่ยนะฮะ คุณเห็นไหมครับด้านหน้าเรา มันคืออาหารประเภทอะไรครับ เดี๋ยวผมใบ้ให้แล้ว
อ่
อืม
กัน
า
อา ๆ ๆ จ้ะ
อ่ะ
อืม หลี
<chuckles>
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว พี่ฝนดูจากอะไรครับจะบอกหลี
หน้า
ดูจากหน้า
ไม่
ใช่ไหมอะ
คุณผู้ชมโดนด่าครับ
หลีจริงๆ <chuckles>
เนี่ยผมใบ้คำทำไมโดนด่า ผมงง
อ้าว
นี่ผมทำตรงนี้คือเกา
อา
อ๋อ อ๋อ เกา แล้วก็หลี
อ่า ไม่ต้องย้ำ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
<laughs> ยิ่งย้ำยิ่งดูไม่ดี <laughs> นะครับผม
<laughs>
อ่ะ อาหารที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ
อ่ายังไงคะ
เป็นอาหารส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีครับ
อา
จากเมืองโซลตรงสู่กรุงเทพใจกลางเมืองที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อื้อฮือ
ไปพบกับร้านนี้เลยครับ Seoul Garden ครับ
ไทยแซ่บ อร่อยฟิน ๆ เหมือนบินไปกินที่เกาหลีกับร้าน Seoul Garden บุฟเฟ่อาหารเกาหลีสาขาแรกสาขาเดียวในไทย ที่จัดเต็มปิ้งย่างชาบู ให้อิ่มไม่อั้นกว่าร้อยเมนู ทั้งเนื้อวากิวนำเข้าเกรดพรีเมียม ซีฟู้ดสดๆหมูหมักเนื้อหมักคุโรบุตะ เนื้อแกะเป็ดรมควัน สารพัดเมนูลูกชิ้นที่เด็ดอยู่ที่หกน้ำซุป และซอสสุดเด็ดส่งตรงจากเกาหลี แต่ถ้าใครอยากกินแบบ à la carte ก็พร้อมเสิร์ฟในราคาสุดคุ้ม ไปรู้จักกับร้านกันเลยจ้า
เราอยู่กับคุณบีค่ะ Country Manager ร้าน Seoul Garden สวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่บ
สวัสดีค่ะสวัสดี
่ะ
ี
안녕하세 요
อา
<chuckles>
사랑해
โอ
คือ คือบอกรัก เพราะว่าพูดได้สองคำ <chuckles> พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผม
อ๋อ
พี่บี
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมถามหน่อยสิ ความพิเศษของร้าน Seoul Garden นี่คืออะไรครับ
อืม
ทางร้านเรามี สอง คอนเซปต์ค่ะ ใน หนึ่ง ร้านนะคะ ก็คือจะมีทั้งปิ้งย่าง แล้วก็ทาง Hot Pot ค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าเราไปเนี่ย
อืม
เราทานได้ทั้งสองอย่างไม่ต้องบวกตังค์เพิ่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ให้สองอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยได้ไหม?
ได้ค่ะ ก็สามารถทานได้ทั้งปิ้งย่าง แล้วก็ Hot Pot ซึ่งสามารถเลือกได้
เออ
สอง น้ำซุปเลยค่ะ
โอ้
ได้สอง
อ๋อ
สองเลยเหรอ
น้ำซุปอีก
ค่ะ
โอ้โฮ
ก็คือได้สองหม้อแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮมีความอลังการมากแล้ว
ดีอะ
ใช่
บุฟเฟต์มีกี่ราคาคะเนี่ยที่ร้าน
เอ่อ บุฟเฟต์ตอนนี้นะคะจะมีโพรโมชันถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ก็
ค่ะ
ครับ
จะมีราคา
มีโพรโมชัน
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท
โอ
อ๋
ค่ะ
้ สี่เก้าเก้า นี่เรากินอะไรได้บ้างคะพี่
อ
อืม
บี
อ่า ทาง สี่เก้าเก้า ก็จะเป็นทางด้าน เอ่อ ขวามือนี้นะคะทั้งหมดเราก็จะเป็นซีฟูดพร้อมกับหมูต่าง
ตรงนี้ค่ะ
ๆ ค่ะ
โอ
อ๋
โอ้
เยอะนะ
อ
แล้วก็เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่หมดนะ
ค่ะ
สี่เก้าเก้า จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าพื้นที่รายการเราไม่พอ
อืม ใช
ใช่ค่
ใช่ไหมคะพี่
่
ะ
คือยิงเต็มไปถึงหน้าสตูเลย
<chuckles>
ยาว
อันนั้นเยอะไป อันนั้นเยอะไปซึ่ง
ใช่
โอ้มีซีฟู้ดในราคา
ค่ะ
สี่เก้าเก้า
โอ
ใช
ใช่ค่ะ
้
อาถ้าผมอยากจะแบบกินแบบ
่
เอาเรามีเงินเหลือ
ค่ะ
เออ
อยากกินแพงกว่านี้ล่ะครับ
อันนี้คือสมมุติใช่ไหม
ใช่
อันนี้สมมุติครับ เพราะของจริงไม่มีครับ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> มีเพิ่มได้ไหมคะ
ก็จะเป็นราคาของ เจ็ดเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะก็จะเป็นเพิ่มอีก
อืม
เก้า ไอเทมที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ
อา
ก็จะเป็นทั้งแซลมอน
อ๋อ
ทั้ง เอ่อ อกเป็ดรมควันเนื้อแกะค่ะ
โอ
อื้
อ๋อ มีหมู หมูชา
ม
หมู ช
หมูชาชูใช่ไหมครับ?
อ๋
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วที่ย่างไปเมื่อตะกี้คืออะไรไก่ใช่ไหมคะอันนี้จะอยู่
อ
ใช่
ในเซตไหนคะ
เอ่อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็มีแล้วเรายังไม่ได้ชิมเลยนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เออชิมหน่อย
อ๋อชิม
อันนี้จะเป็นไก่หมักแบบสูตรเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ
นิดหนึ่งนะคะ
นี่
อนี่
หมักกับมือเลย
อืมเมื่อกี้ย่างสุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วจ้า
สุก
อ๋อสุกแล้วนะอืมอร่อยอร่อย
สุกแล้วพร้อมกินเป็นไงรสชาติเขามีซอสอยู่ในนั้นใช่ไหมจ๊ะ
อืมแป๊บหนึ่งนะยังเคี้ยวไม่เสร็จคุยกันไปก่อน
อาได้
ได้ค่ะอันนี้คือเป็นเซ็ต
ขอแบบว่าพิจารณานิดหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้ามี
ค่ะ
ครับ
อืม
แซลมอนมีหอยเชลล์แล้วแต่ถ้าอยากเพิ่มขึ้นไปอีกล่ะคะพี่บี
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นเซต หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะเป็นได้ทานเนื้อวากิวทั้งหมดเพิ่มมาอีกทั้งหมด
อืม
ห้า ไอ อ่า หก ไอเทมค่ะ
หกไอเทม
หกไอ
ใช่ค่ะ
มีลิ้นวัวด้วยเนาะ
เทม
ใช่ค่ะ
หอยนางรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ ๆ ตัวใหญ่อย่างงี้เลย
ใช่ค่ะแล้ว
นะครับรวมถึง
ราคาเท่าไร
ก็กุ้ง
soft drink ต่าง
นะอันนี้
ๆ คือมีหมดอยู่แล้ว
อันนี้หนึ่งพันกับเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
พันเก้า
โอ้โฮ
คุ้มค่า
สิบเก้าแล้วก็ทุกราคาคือเน็ตแล้วนะไม่มีบวกเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คะ
ไม่มีค่ะ
อ่
แล้ว
พี่น้ำฝ
า
เราถามหน่อยสิ
น
เห็นเนี่ยน้ำซุปด้านหน้าเนี่ยครับ
อา
ค่ะ
คือมีกี่ชนิดครับ แล้วก็น้ำจิ้มนี่กี่ประเภท?
อ่า ทั้งหมดจะมี หก น้ำซุปค่ะ จะมีแบ่งเป็น สาม น้ำซุปที่เป็นรสเผ็ด
อืม
แล้วก็ไม่เผ็ดอีก
ค่ะ
สาม น้ำซุปค่ะ
อืม
อืม
ก็จะให้เลือกกัน แต่ว่าถ้าทางที่ร้านแนะนำก็จะเป็น รสเผ็ดก็จะเป็นคิมมี่จำปงค่ะแต่
อืม
ครับ
ถ้าไม่เผ็ดก็จะเป็นหอยเป๋าฮื้อกระโสมค่ะ
อ๋
คือเป็นแบบว่า
อืม
อ
ถ้า เขาเรียกว่าแท้ ๆ จากเกาหลีเลย และตอนนี้คือผมว่าอิ่มแล้วนะ
ใช่แท้ ๆ อืม
คุณแพมอิ่มแล้วนะ <chuckles> คือกินไก่ไปเยอะมาก
เอาจริง ๆ นะ ปกติเป็นคนที่ชอบกินชาบูมากกว่าปิ้งย่าง
ครับ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม ผมอะเวลาไปกินปิ้งย่างอะมันเหม็น
อ๋
อ๋อมีควัน
อืมมีควัน
อปัญหาของผู้หญิงหลายคน อย่างงี้ทำไงดีคะเนี่ยพี่บี
อืม
อืม
เผอิญทางร้านเราอะค่ะก็คือจะมีระบบท่อดูดควันจากด้านล่างใต้โต๊ะ
อืม
ซึ่งก็จะไม่มีความเหม็นเลยค่ะ
อ๋อ งั้นก็
อืม
อุ๊ยมีความเลิศเนาะ
สบายใจได้
โอเค happy แล้ว
เออไปทานได้ที่ไหน
แฮปปีแล้ว
happy ๆ
คะพี่บีขา
อ่า ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด โซน Atrium ค่ะ
อืม
ค่ะ อะ คุณผู้ชมไปกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปด้วย ไปเลือกน้ำซุปนะ เขามีตั้ง
อืม
หก เนาะ แล้วมีน้ำจิ้มอีก หก เนาะ
ใช่ confirm
ใช่ค่ะ
ไปเลือกเอาที่ชอบเลยค่ะ
ความอร่อย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่บีมากเลยค่
ค่ะ ขอบคุณมากเลยพี่บ
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ี อร่อยมากอืม
นะฮะอา เดี๋ยวยังไงนะครับ ช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะแจกนะครับ พักสักครู่ครับ
ค่ะ
แซ่บพาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ร้านแรกเราอยู่กับร้านนกกี้คิทเช่นนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณนกนะคะ
ค่ะคุณนกค่ะ
พร้อมแล้วยังคะพี่นก
ค่ะ
พร้อมแล้วขายได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านนกกี้คิทเช่นนะคะ เราเป็น homemade เบเกอรี่ค่ะวันนี้มีขนมมาแนะนำสองตัวด้วยกันนะคะคือชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ
อา ค่ะ นี
กับ fudge บราวนี่นะคะ เป็นบราวนี่เนื้อเข้มๆ
่
หนึบๆ เราเน้นวัตถุดิบแบบคุณภาพค่ะ ชิมได้เลยนะคะ
อุ๊ย ขอชิมหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิม Fudge Brownie
ได้เลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆไว้ให้แล้วค่ะ ค่ะสามารถ
โอ้โฮ
สั่งขนมเรานะคะได้ที่ช่องทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก ไอ จี นกกี้ underscore kitchen เลยค่ะ
อืม อืม มีความ Fudge อร่อยมาก ไม่รู้ว่าเปื้อนปากหรือเปล่านะตอนนี้ เพราะมีความ Fudge มาก อร่อยมากเท่าไรคะเนี่ย?
ค่ะคนรักช็อกโกแลตจะชอบค่ะ ชิ้นละ สี่สิบ บาทเองค่ะ
อืม หมายถึงว่าชิ้นหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เป็นฝัดเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่เลยค่ะ
อืมแล้วขายเป็นกล่องแบบนี้เท่าไรอะคะ?
หนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทส่วนตัวนี้ล่ะคะ?
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ถ้วยละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ
ถ้วยละ เจ็ดสิบ บาท มีโพรโมชันไหม มารายการเรา?
ค่ะ มารายการนี้ต้องมีโปรโมชั่นค่ะ
อืม บอกไปเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าสั่งขนมจากรายการนี้นะคะ จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์เลย
<chuckles> ค่ะ
เลิศมากโอ้โฮ
ค่ะ
แล้วก็
จนถึงเดือนเมษายนเลยนะคะ
จนถึงเมษายนเลยนะคะโอ้โฮ
ค่ะ
อร่อยมาก ๆ เลย confirm เลยท่านผู้ชม อันนี้แบบ Fudge มาก ถ้าใครชอบเค้กที่แบบเนื้อชุ่มฉ่ำนะคะ ตัวนี้รับรองเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่นกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาร้านต่อไปเลย
มา มาที่ร้านต่อนะครับผมอ่าสวัสดีครับพี่
อืม
สวัสดีค่ะ
หมิวครับ จากร้านความสุข พร้อมไหมฮะ
อืม
พร้อมค่ะ
พร้อมเอาเลยครับผม
ค่ะ ก็มาจากหมิวนะคะ จากความสุขนะคะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าทำทัวร์มาก่อนนะคะแต่พอเจอโควิดอะค่ะ
อืม
ก็เลยต้องแบบ
อืม
เอ่อ จริงๆขนมเนี้ยเราทำออกทัวร์อยู่แล้ว ก็คือใครไปทัวร์กับหมิวนะคะ
ครับ
ก็คือชื่อบริษัท Pioneer Travel ก็คือใครไปทัวร์ก็คือจะได้กินขนมคลีนนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าแคนเบอรี่นะคะ
อืม กล้วย กล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ เราใช้กล้วยน้ำว้าเพราะว่ากล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากกว่ากล้วยอื่นๆค่ะ
อืม
มีทั้งแคลเซียมเยอะกว่า แล้วก็น้ำตาลน้อยกว่าค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับขับถ่ายลำไส้ด้วยค่ะ ก็คือเป็นขนมคลีนนะคะ เราไม่ใช้น้ำตาลนะคะเราใช้ความหวานจากกล้วยน้ำว้าเลยค่ะ
อืม
อื ม เป็นไงคะ
ก็นะคะแล้วเราก็มีโพรโมชันด้วยนะคะ
อืม
อืม
ก็คือปกติขายกล่องละ สี่สิบห้า บาทค่ะ ก็คือแต่ถ้าสำหรับรายการนี้เท่านั้น
อืม
ก็คือเราจะได้โพรโมชัน ก็คือ ห้ากล่อง สองร้อย ค่ะ
ห้ากล่อง สองร้อยแล้วถาม
ค่ะ
เห็นว่ามีคุกกี้ด้วย
ใช่ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะจะเป็นคุกกี้ธัญพืชค่ะ ก็คือคุกกี้ธัญพืชนะคะ ของเราเป็นปกติถ้าเป็นกล่องใหญ่นะคะ จะเป็นกล่องละ ปกติกล่องใหญ่นะคะจะเป็น สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะแต่ถ้า
อืม
อา
กล่องเล็กนะคะ เราจะเหลือกล่องละ ถ้ากล่องเล็ก กล่องใหญ่มี แปด ชิ้นค่ะ กล่องเล็กจะมี
ครับ
ห้าชิ้นนะคะ
อืม
กล่องเล็กก็คือจะราคา
ค่ะ
อ่า ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
อ
มีวิธี
มีโพรโมชันเหมือนกันค่ะ
า
อืม
โพรโมชันของทางร้านนะคะ
อาดีเลยค่ะ
ก็คือ ท ต้องบอกนะคะว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ เราจะให้โพรโมชันไปเลยค่ะ ห้ากล่องแถมเค้กกล้วยน้ำว้า หนึ่ง กล่องค่ะ
อา
โอ้โฮ เอาวิธี
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ได้
อืม
พี่หมิวครับ
ค่ะ ก็คือฝากร้านนะคะ ก็คืออร่อยสุขภาพดีมีความสุขนึกถึงความสุขเบเกอรี่นะคะ
อา
ค่ะ ก็คือโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หก เก้า สาม หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าที่ ไอ จี นะคะ ความสุข ดอทคาเฟ่ ค่ะ
เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยประโยชน์นะฮะนี่
ใช่ค่ะ
อืม
เลยครับต้องร้านนี้นะ
สุขภาพดีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ขอบคุณพี่หมิว
ค่ะ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณค่
นะฮะอ่ะ
มาร้านนี้บ้า
ะ
ะ
เชิญเลยครับ
งค่ะเราอยู่กับคุณนิ้งนะคะ
ร้านต่อไปเลย
จากจินหลงสุกี้โบราณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนิ้ง
ค่ะ
ขายของได้เลยค่ะ
โอเคก็สุกี้โบราณของเราค่ะชื่อจินหลงสุกี้นะคะเป็นสูตรอาม่า
ค่ะ อืม
ทำกันมาประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าทำกินเองในบ้านปกติแต่คนที่บ้านก็แบบเอ้ยทำไมไม่ทำขายมันอร่อย
อา
ทีเนี้ยพอเจอโควิดอะค่ะก็เลยก็เลยแบบแฟนเป็นเชฟด้วยก็เลยอะลองทำดูปรากฏการตอบรับก็ดีมาก
ค่ะ อา
คืออย่างของเราอะค่ะจุดเด่นมันจะมีความเป็นหมูอะค่ะหมูจะมีความนิ่ม
อืม ค่ะ
มีความนิ่มแล้วก็หมักนุ่มลิ้นลองอาจจะลองชิมดูได้นะคะ
อืม ได้ ได้ค่ะ นี่เลย
นะคะ
โอ
แล้วมีงาเย
้
<chuckles>
อะด้วยใช่ไหมคะ เห็นเลยอะ
ใช่สูตรเด็ดคือน้ำจิ้มสุกี้เราอะค่ะคือมันเป็นเต้าหู้ยี้ที่มันจะมีงางา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปังๆเลยอะค่ะงาแบบ
อืม
อืม
อยากแซ่บก็เพิ่มพริกกระเทียมมะนาวได้นะคะ
โอ้โฮ
อือฮึ
อืม
อืม
อื้อฮือ น่ากินมาก
ค่ะ โอ
อืม
อร่อย
เคไหมคะ
เป็นไงครับ
ไหมพี่น้ำฝน
อร่อยมากคุณ นี่จะบอกเลยนะ น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมาก อร่อยแบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกแล้ว
อืม
แค่นี้พอแล้ว แล้วอย่าง
อา
ค่ะ
งี้เราอยากกินที่บ้านทำไงคะ?
คือเอ่อปกติเราจะมีจัดเป็นชุดสามารถ Delivery ได้เลยอะค่ะ
อืม
อืม
เป็นชุด เอส เอ็ม แอล เริ่มที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะแล้วก็
ครับ ก็คือได้เป็นชุดใหญ่ ๆ อย่างงี้เลย
แบบนี้
ใช่แบบนี้เลยค่ะ
อืม
นะคะหรือว่าใครที่รีบๆอยากจะทำง่ายนี่มีแบบกล่องด้วย
อืม อ
ค่ะมีเป็น
แบบกล่อง
า
กล่องด้วย
สุกี้แห้งสุกี้น้ำ
เอาไปเติมน้ำซุป หรือมันจะกินแห้งก็เข้าไมโครเวฟได้เลย
อา
ใช่
มีโพรโมชันไหมครับ?
ง่ายๆ โปรโมชันนะคะถ้าบอกว่ามาจากแซ่บพาซ่าสามสิบสามเนอะเพราะกดสามสิบสามใช่ไหมแซ่บ
ค่ะ
อ้อ
พาซ่าสามสิบสามก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าภายในอาทิตย์นี้จะแถมขาหมูด้วยค่ะ
เหรอ
ใช
เฮ้ย
คะ?
่
โอ้
แสดงว่าทำ กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ทำใหม่
เขาไม่ได้เอามาด้วย
มีขาหมูอยู่แล้วมี
หรือมีมาตั้งนานแล้ว
อา
มาอยู่แล้วแต่ไม่ได้เอาออกมา
เออ
อา ขอเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะคุณนิ้ง
ค่ะ เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หกนะคะหรือว่าถ้าจะสั่งให้ add ไลน์อะค่ะแอดจินหลงสุกี้นะคะ
ค่
อื
ค่ะ
ะ
ม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ค่
เลยนะค
เลยค่
เยอะ ขอบคุณ
ะ
ะ
นะคร
อร่อั
ะ
บ
ยนะ สุกี้โบราณหาทานยากคุณ
ค่ะ หาทานยาก
จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
อา เรามาทางนี้กันบ้างค่ะเรา
อาเดี๋ยวเรา move มาทางนั้นบ้าง
เราอยากแจกแล้วสิ
มาครับได้
ใช่เราอยาก
อืม
แล้วครับ
แจก อุ๊ย วันนี้ไม่มีแรงเลยอะ อยากเห็นป๊อปปี้เต้นสักนิดหนึ่งได้ไหม
<laughs> โอ
นิดหนึ่ง นิดหนึ่งอะตื้อดึงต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 ึง
้ โอ้
ตื้อดึงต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 ึงโอ๊ย
ท่าอะไรเนี่ย <chuckles>
มันไม่เข้ากันนะอะ พัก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 
อ้าว
ค่ะ
พักพักอะ
เอา
เอาใหม่
อาจับกัน
ชงให้ผมแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆอย่างนี้เลยเหรอคุณแพม
มาเราจับเลย
อะ นิดนึงจับเลยนะ
จ้ะ จับเลย
ปึ๊ก
อืม
อุ้ยทำไมรายชื่อเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยอะ
ส่งมาไง คุณผู้ชมส่งมาเรื่อย
แน่นฮะ
ๆ
นี่เลยค่ะ
มาเล
ได้แล้วค่ะ
ย
ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ มา คุณยุพารัตน์พลเยี่ยมค่ะนี่
นี
ผู้โชคดีของเราโทรไปเลยกับพี่น้ำ
่
ได้ค่
ฝน
ใครนะที่เห็นแล้วรู้สึกอยากจะร่วมสนุกนะครับผมส่งชื่อนามสกุลนะฮะ
ะ
อืม
แค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ นี่แหละ
อืม
นะครับส่งเข้ามาในรายการนะชื่อคุณเนี่ยจะอยู่กับเราไปหนึ่งเดือนเลยนะจะอยู่ในกล่องนี้
ใช่ ค่ะ อา
จับได้ชื่อคุณเมื่อไหร่ปุ๊บ
ออกไปเลย
โทรและรับสายรับของรางวัลเราไปเลย
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล
ถูก้ต้อง
วนะคะ เราอยากแจกมาก
นะครับ
อ้าว รับสายแล้วค่ะ คุณยุพารัตน์ สวัสดีค่ะ
สวัส
โทรจากแซ่บพาซ่าส์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงแบบนี้แสดงว่ารู้ตัวแล้วแหละว่าวันนี้เป็นผู้โชคดีใช่ไหมคะ
ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะใช่
ใช
นะดูอยู
ค่ะ
่ วันนี้ยินดีด้วยนะ
่
โชคดีมากเลยขอบพระคุณค่ะ
คะได้รับหม้อหุงข้าวลดน้ำตาล แล้วก็เครื่องปั่นจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
คุณยุพารัตน์ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
อาลพบุร
โอ
ลพบุรี
ี
้
โอ
ค่ะ
ไม่ไกลเรามากนะ
้
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเรา สาม คนก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ค่
ถ้าเข้ากรุง
ได้
ะ
เทพมาฝากเอาลิงมาด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
อา วัน
ได้
อ๋อ
นี้โชคดีมากเลยนอกจากหม้อหุงข้าวแล้วยังได้ป๊อปปี้กลับบ้านด้วยค่
ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย
ะ อุ๊ยล้อเล่น
โอ้
เขามีลิง
ล้อเล่น
ขอบคุณค่ะกินจุกมา
ที่ลพบุรีเยอะแล้วไม่ต้องเอาผมไปนะครับ
อา
เออ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค
ขอบคุณคร
สวัสัดีค่
บ ยังไงนะวัน
่ะ
ะ
นี้เนี่ยสี่โมงเย็นไปติดตามใน Facebook ด้วยนะครับเรามีน้องๆมานั่งไลฟ์ให้กับพวกคุณทุกคนนะสำหรับวันนี้นะเวลาหมดลงแล้วนะครับผมขอบคุณเสื้อผ้ามารีฮอนครับ
อา ใช่แล้ว ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์ศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่าส์ สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
แซ่บพาซ่า